คุณอย่ามาถ่ายตอนมันไม่ตรงได้ไหม
ก็หมายถึงว่าเราลองลายไงขับลองลายไม่ได้แบบขับแข่งจริงนะครับเนี่ย โอ้โห ลองลายเฉยๆครับเพื่อนๆไม่มีอะไร ให้น่าตื่นเต้น ชืบ ไปปุ๊บเบรก ประมาณนี้ก็ได้มั้งได้อยู่แหละ
เนี่ยคุณดูลายถนนดิแม่งเข้าในมาหมดเลย เนี่ยเนี้ยคือตามถนนเลยนะ
แสดงว่าผมอาจจะ
แต่อันเนี้ยลายผิด
ไป นี่นะครับเปิดแอร์ขับซะด้วยแต่ขอปิดคอมแอร์นิดนึงเดี๋ยวลั่นนะฮะ
คนอื่นเขาขับแบบจริงจังเรานี่ขับแบบ
เหลือเหลือเยอะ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 ดีครับผม บาย ไป เออดีดี อ่า ซ้ายเหลือเยอะเออดี ช้าไปหน่อย พอได้อยู่ เออไหลไปไหลไปไหลไป <laughs> รู้นะ เห็นรอยยิ้มอย่างนี้รู้นะเบรก ไป อ่า นี้มาลองเชิงสนาม ปทุมสปีดเวย์นะครับจริงๆอะเราลงไปแล้วเรามาถ่ายให้ดูนะว่า แม่งมันจัดอีกอย่างจะหมดแล้วนะ เลี้ยวกันจนยางจะหมดแล้ว กูเพิ่งจะซื้อยางมาเองกูเปลี่ยนยางใหม่อีกแล้ว โอ้โหมันจริงมันจริงเนี่ยหมดแล้วเนี่ย อุ้ยได้เปลี่ยนยางใหม่แน่มึง นี่ครับวันนี้ Vios มาเรียนสลาลอมนะฮะ เราจะเห็นชัดไหม ก็มันเรียน station นะครับว่าการเข้าแบบว่าทำ station เนี่ยมันเข้ายังไงอะไรยังไง แล้วก็นี่ให้ลองแล้ว ปรับกรวยกันนิดนึงนะอาจารย์ปรับกรวยนิดนึง โอ้ยยังเดือด โอ้ เมื่อกี้คนเสื้อขาวขับนะครับนั่นคือคุณนัทนิมมานั่นเองคือขับโอ้ย ขับให้ดูนะ อือหืออือหือ อือหือ โคตรจะเดือด เป็นการจบ station ที่โคตรโหด เปลี่ยนกันขับแล้วเดี๋ยวให้ ผู้เรียนเรามาลองขับบ้างนะฮะว่าจะออกมาท่าไหนนะฮะ นี่ตอนนี้ สุการดาขับแล้วนะครับ ไปเลยอีหนู แต่ยังไม่ได้เร็วขนาดนั้นคือหมายถึงว่า เอาทรงอะไรอย่างนี้ก่อน อ่านี่ก็มีการจัด station ใหม่นะครับ ก็คือว่า ถ้า เขาเรียกอะไร slalom มันก็จะมี station เนาะว่าแบบซิกแซกอะไรยังไงนี่ก็แบบว่าเป็น basic ที่อาจารย์นัด จัดให้นะครับ ก็ยังยังไม่ได้โหดมากแต่วันนี้ต้องบอกว่า มันไม่มีคนมาเรียนเลยเราเลยสามารถจัด station ได้นะครับ ปกติก็ต้องดูคนอื่นด้วยนะครับว่ายังไง ยืม ห่างมาได้ไหม ปึ๊บ นี่คือแบบว่าเรียนรู้จุด ก่อนนะครับว่าจุดเป็นยังไงนะครับตอนนี้ตาแบบว่า เริ่มแย่แล้วนะผมอ่ะ ขออนุญาตดูผ่านกล้องแล้วกันนะ ไม่ไหวจริง นี่ ที่ขับไปรอบแรกนั่นคือจานัทขับนะฮะ นี่ก็เป็น นักเรียนของเราขับนั่นเองนะครับผม ท่านนะอือหือ
อ้าวคุณบอกให้เขา ยางไม่ได้เลยอะ ยางแม่งหมดของจริงว่ะ อ๋อ พวงมาลัยแม่งไม่ล็อก